นะครับการยกเลิกแลนด์บริดจ์เนี่ยมันจะทำให้ราคาน้ำมันในประเทศมันต่ำลงต้นทุนจะต่ำลง แต่ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า ไทยจะกลายเป็นศูนย์กลาง ภาคใต้ก็จะเจริญเติบโต ตอนนี้ชุมพรระนองมันไม่ใช่เป็นการค้าขายเฉพาะพม่ากับไทยมันจะเป็นเรื่องของการค้าขายกันระหว่างประเทศไปละ นะเป็นโครงการระหว่างประเทศซึ่งเป็นผลดีมากกว่า มันอยู่ที่สติปัญญานะของรัฐบาลเนี่ยถ้าเขามีสติปัญญาเขาก็สามารถทำโครงการนี้ได้มีกำลังก็สามารถทำโครงการนี้ได้ เริ่มต้นมาก็ไปยกเลิกโครงการนะจะยกเลิกมาตรา44ไปยกเลิกแลนด์บริดจ์นะครับบางคนก็เอาเงินไปแจกเงินดิจิตอลหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนถึงชั้นความคิด ของ การเป็นผู้นำของรัฐบาลนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเกี่ยวข้องกับแลนด์บริดจ์นะครับซึ่งปรากฏว่าจะมีการสร้างที่ระนองชุมพรนะครับ เป็นท่าเรือน้ำลึกที่เตรียมนโยบายไว้นะครับมีมูลค่า 1.2 ล้านล้านบาท ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะสุริยะเขายกเลิก
ตอนนี้มีนโยบายของรัฐบาลอยู่2เรื่องกำลังเป็นที่พูดถึงกันมากอยู่ในขณะนี้ ก็คือเรื่องการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่ต้องใช้เงินมหาศาลกว่า 560,000 ล้าน อีกเรื่องก็คือการยกเลิกโครงการแลนด์บริดจ์ที่ท่านรัฐมนตรีสุริยะอ้างว่าไม่มีงบประมาณเพียงพอ ผมฟังแล้ว มันยังไงยังไงชอบกล ที่จะเอาเงินไปผานแจกชาวบ้านไปทั่ว โดยไม่เลือกคนจนคนรวย โดยไม่ฟังเสียงคัดค้านเตือนจากกูรูทางด้านเศรษฐกิจการเงินที่ต่างดาหน้ากันออกมาคัดค้าน แต่กลับบอกไม่มีเงินเอาไปทำโครงการที่จะเพิ่มศักยภาพสร้างการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนของประเทศ ทีนี้เราลองมามองดูกันครับว่าใคร ได้ใครเสียจากโครงการแลนด์บริดจ์ภาคใต้ของไทย เดิมเส้นทางการขนส่งที่เชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกต้องผ่านช่องแคบมาลากา ซึ่งมีเรือแล่นผ่านปีหนึ่งประมาณ 100,000 ลำ ซึ่งรายได้ส่วนนี้เป็นของประเทศสิงคโปร์ครับ นอกจากนี้ การลงทุนสร้างคลังเก็บและการผลิตน้ำมันครบวงจร ซึ่งไปกระทบผลประโยชน์ของประเทศสิงคโปร์โดยตรงเหมือนกัน ถ้ารัฐบาลไม่เอาเงินไปลงทุนทำโครงการเอง โดยอ้างว่าไม่มีงบประมาณพอ ปล่อยให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนแทน ผลประโยชน์ทั้งหมดก็จะไปตกอยู่กับประเทศผู้ที่มาลงทุน ประเทศไทยก็จะสูญเสียรายได้จำนวนมหาศาล คงต้องจับตาดูกันให้ดีนะครับ ว่ามีไอ้โม่งคนไหนที่มีอิทธิพลในพรรค และเคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประเทศสิงคโปร์ในอดีต อาจจะอยู่เบื้องหลัง เตรียมเอาผลประโยชน์ของคนทั้งประเทศไปยกให้ต่างชาติ เพื่อแลกกับผลประโยชน์ของตัวเองและพรรคพวก ทำอะไรก็จงคิดให้ดีนะครับ ระวังรถถังจะออกมาจาก
พูดถึงเรื่อง
กรมกอง
โครงการแลนด์บริดจ์นะคะซึ่งเป็นโครงการที่ลุงตู่ได้วางไว้นะคะกับซาอุดิอาระเบียนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะจากพรรคเพื่อไทยไม่เซ็นอนุมัตินะคะโครงการนี้ซึ่งการกระทำตรงนี้นะคะคนไทยลองคิดดูนะคะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยสัญญากับประชาชนว่าจะให้เงินคน10,000 บาทแต่วันนี้ไม่มีเงินหรือหาแหล่งเงินมาไม่ได้ก็จึงไปหาโครงการไหนนะคะที่เป็นโครงการที่ใช้เงินมากๆก็มาเจอโครงการแลนด์บริดจ์ซึ่งใช้งบประมาณประมาณ500,000 ล้านบาทแล้วก็เงิน 10,000 นั้นต้องใช้ 560,000 ล้านมันเป็นเงินจำนวนที่ใกล้เคียงกันคุณสุริยะจึงตัดแลนด์บริดจ์ออกเพื่อเอาเงิน500,000 ล้านตัวเนี้ยนะคะมาแจก10,000 บาท มันคุ้มกันไหมคะมันคุ้มกันไหมคะนะคะ10,000 บาทใช้6 เดือน กับแลนด์บริดจ์ใช้ตลอดชาติชั่วลูกชั่วหลาน มันคุ้มไหมคะที่ไปตัดสิ่งที่กว่าจะได้มาด้วยความยากลำบากแล้วเอาไปให้เพื่อให้ตัวเองไม่ผิดสัญญากับประชาชน มันเป็นความเห็นแก่ตัวคุณเนี่ยกำลังถ่วงความเจริญของประเทศคุณรู้ไหมคะว่าโครงการแลนด์บริดจ์ที่ลุงตู่เนี่ยนะคะตั้งเอาไว้เนี่ยเป็นโครงการที่จะเป็นนะคะการเชื่อมท่อส่งน้ำมันระหว่างอ่าวไทยกับอันดามัน นะคะซึ่งมันจะล่นระยะทางใครๆก็ต้องการใช้บริการผ่านเส้นทาง นี้
Land Bridge จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ และแนวโน้มจะเป็นอย่างไรมาคุยกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจว่า Land Bridge ที่จะพลิกโฉมประเทศเนี่ยคืออะไรก็ย้อนกลับไปฟังที่ผมปักหมุดไว้ได้นะครับ เพียงแค่ 3 นาทีก็จะเข้าใจทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตบอกตรงๆนะครับว่าท่าทีของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหอกคมนาคมเนี่ยดูมีความไม่เชื่อมั่นครับ ดูมีความอ่อนแรงฮะ และจริงๆดูราวกับว่าเขาเองก็คงจะไม่สามารถตัดสินใจโครงการเบอร์ใหญ่ระดับนี้ได้ด้วยตนเองด้วยซ้ำอาจจะต้องไปปรึกษาคุณทักษิณเพิ่มเติม ปรึกษาคุณเศรษฐา แล้วก็คนอื่นๆเพิ่มเติมด้วย ซึ่งแน่นอนครับมันต้องแตกต่างจากพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วที่สามารถฟันคัดเรื่องนี้ได้เลย อีกทั้งยังเป็นหัวหอกเริ่มต้นในการผุดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาอีกด้วยนะครับ ซึ่งได้มีการวางแผนงาน วางโครงสร้างนะครับเชื่อมสัมพันธไมตรีกับซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแผนที่เป็นยุทธศาสตร์วางระยะยาวไว้เผื่อโครงการแลนด์บริดจ์แล้วด้วย เพราะผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ทราบว่าเวลาที่มีรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยแน่นอนนะครับเขาก็จะต้องมี quick win ของพรรคนั้นๆ นะครับว่าจะต้องทำตามนโยบายที่เขาเนี่ยหาเสียงไว้ ตรงนี้จะเป็นประเด็นและเป็นปัญหา คือแล้วถ้าถามว่าอ้าวแล้วแลนด์บริดจ์ตกลงเนี่ยไอ้ข้อเท็จจริงเนี่ยมันจะเกิดโครงการนี้ขึ้นมาได้ไหม ก็ต้องบอกว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับเงิน 10,000 ดิจิตอลเพราะมันก็ 500,000 กว่าล้านนะครับเท่าๆกันในการเริ่มต้นแลนด์บริดจ์นะ แลนด์บริดจ์เนี่ยจริงๆแล้วมันล้านล้านนะครับ 500,000 2 ครั้ง แต่ว่ามันแบ่งเป็นเฟส 1 เฟส 2นะครับงั้นเริ่มต้นที่แลนด์บริดจ์สามารถใช้ได้เนี่ยก็ 500,000 กว่าล้าน แล้วก็สำรองภาคพื้นอีก 500,000 ล้านนะครับ แต่โครงการมันจะไปสิ้นสุดหลังปี 68 เพราะฉะนั้นมันมีเวลาจ่ายตังค์ กำลังจะบอกว่าถ้ารัฐบาลสามารถหาเงิน 500,000 กว่าล้านสำหรับ 10,000 ดิจิตอลได้ แลนด์บริดจ์เนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปได้ในข้อเท็จจริง ทีนี้ประเด็นก็อยู่ตรงที่ว่าไอ้ 10,000 ดิจิตอลเนี่ยนะครับ คุณเศรษฐาเนี่ยขับเคลื่อนแบบสุดติ่งเลยฮะ และเชื่อว่าจะดำเนินการไปแล้ว 60-80% ด้วยซ้ำ ปัญหาเกิดแล้วครับทีนี้ มันก็อาจจะต้องชะลอแลนด์บริดจ์ออกไปหรือเปล่า อีกทั้งยังจะเอาเงินก้อนที่เหลือตรงเนี้ย ไปสร้างรถไฟไฮบริด2สายแทนแลนด์บริดจ์ชาวไทยทุกคนต้องฟังคลิปนี้นะครับ ประเทศไทยของเรากำลังจะถูกดับฝัน ความเป็นชาติที่กำลังจะเป็นมหาเศรษฐี ด้วยโครงการแลนด์บริดจ์ซึ่งจะถูกไม่อนุมัติโดยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับ ผมขออภัย voter พรรคเพื่อไทยนะครับ แต่ว่าผมต้องทำคลิปนี้ออกมาจริงๆครับ ทุกท่านครับ ผมฟ้าครามจะเล่าให้ฟังนะครับ โครงการ Land Bridge เป็นโครงการอภิมหาเมกะโปรเจกต์เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยนะครับ เป็นการลำเลียงเชื่อมต่อการขนส่งจากทางเรือขึ้นสู่ทางบก และลำเลียงมาอีกฝั่งหนึ่งครับ จากอ่าวไทยสู่ทะเลอันดามัน จากทะเลอันดามันสู่อ่าวไทยนะครับ และจุดยุทธศาสตร์ที่สามารถทำได้คือจังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองครับ นี่คือจุดลำเลียงท่อน้ำมันนะครับ อีกทั้งยังคงพัฒนาระบบมอเตอร์เวย์และรถไฟทางคู่ไปพร้อมๆกันได้อีกด้วยครับทำให้พวกเรานั้นสะดวกสบายเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ โครงการนี้นะครับมีค่าใช้จ่ายประมาณ 500,000 กว่าล้านบาท ซึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็เทียบเท่ากับเงิน 10,000 ดิจิตอลที่หลายๆคนเนี่ยต้องการที่จะได้กันนะครับ และซึ่งถ้ามันต้องเลือกทุกคนลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ปัจจุบันนะครับทั่วโลกมีการขนส่งทางเรือสูงถึง 80% เลยนะครับ เพราะว่าต้นทุนต่ำที่สุดแล้วครับ และจุดนี้นะครับทำให้ประเทศไทยของเราเนื้อหอมมากๆนะครับ หลากหลายประเทศอยากจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย เกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันและอุตสาหกรรมปิโตรเลียม พวกเขาเหล่านั้นนะครับจะเดินทางโดยเรือมาจากมหาสมุทรอินเดียผ่านตรงนี้ครับ โดยที่พวกเขาไม่ต้องไปอ้อมช่องแคบมาลากาที่สิงคโปร์ครับ และเพราะสาเหตุนี้ของช่องแคบมาลากาเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ประเทศสิงคโปร์เก็บเงินเข้ากระเป๋าร่ำรวยมหาศาลจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ประเทศไทยของเราก็คิดจะทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่คิดนะฮะถ้าเป็นคอคอดกระ แล้วก็ถัดมาเป็นคลองไทยนะครับ แต่ไม่สำเร็จครับ ติดข้อจำกัดหลายอย่างครับ เพราะเป็นการทำให้ตรงนี้เป็นทางเดินเรือไปเลย ซึ่งแน่นอนครับ มันจะเป็นการเสียดินแดนนะครับ แบ่งแยกดินแดน สูญเสียในเรื่องของความมั่นคง สูญเสียในเรื่องของสภาพแวดล้อม ระบบนิเวศ แล้วก็ประชาชนในละแวกนั้น และอีกทั้งนะครับ ยังใช้เงินลงทุนมหาศาลเลยครับ คุณและคลองแต่ละคลองเลยรวยทั้งนั้นเลยครับ ดูตรงช่องแคบนี้ครับ คลองปานามาครับ จากแปซิฟิกสู่แอตแลนติกฮะ ยุโรปครับ ยิบรอลตาร์ครับ จากแปซิฟิกสู่เมดิเตอร์เรเนียน ไหลขึ้นมาที่อียิปต์ครับ แอตแลนติกสู่อินเดียครับ คลองสุเอซ และไหลเข้าสู่เอเชียครับ ช่องแคบฮอร์มุสฮะ จากอ่าวเปอร์เซียสู่มหาสมุทรอินเดีย แล้วก็มาผ่านช่องแคบมาลากาที่สิงคโปร์เนี่ยแหละครับ กลับไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิกฮะ แล้วนี่มันเป็นโอกาสทองของเราเลยไหมครับ ที่ทำให้ประเทศไทยของเราเป็นเศรษฐีได้อะ ปากท้องของพวกเรานะครับ จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ มันจะเป็นการเพิ่ม GDP ให้กับภาคใต้และประเทศไทยอย่างสูงสุดเลยนะครับ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ๆ เพิ่มงาน เพิ่มรายได้ เพิ่มการลงทุนอีกมหาศาลเลยครับ มันอาจจะใช้เวลาสักหน่อยครับ แต่ถ้าเรามี vision จะหวังแค่เงินในวันนี้ และเราจะมีอนาคตที่ดีของประเทศไทยในวันหน้าได้ยังไง และทุกอย่างมันกำลังจะจบไปด้วยการเซ็นไม่อนุมัติ แค่นั้นแหละครับ ทุกคนช่วยกันนะครับ #Save
ยกเลิกแลนด์บริดจ์ครับนโยบายนะบอกว่าโอ้โห
LandBridge ครับ
เงินใช้เยอะนะ เสียดายตังเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าว่าอย่างนั้นเอาไปทำรถไฟอะไรก็ไม่รู้ของเขา สุริยะ โถจะยกเลิกเลยเหรอเสียดายนะครับอุตส่าห์ลุงตู่เขาอุตส่าห์ไปทำ EIA อ่ะนะก็อุตส่าห์ไปศึกษา นะครับลงพื้นที่ทำศึกษาแล้วสำรวจความคิดเห็นชาวบ้านแล้ว ผ่านแล้ว เหลือแค่สร้างนี่แหละเหลือแค่อนุมัติสร้างนี่แหละจะไปยกเลิกเหรอ โอ้ยตายแล้ว นะครับบ้านเมือง กำลังจะไปต่อกำลังจะรุ่งเลยตอนเนี้ย เพื่อไทยจะไปยกเลิกโอ้ยตายแล้วบอกใช้เงินเยอะโอ้ยตายแล้ว ถ้ายกเลิกจริงนี่ นะแอดมินจะร้องไห้เลยนะ เสียดายนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันสามารถสร้างมูลค่าเนี่ยลุงตู่เขาอุตส่าห์ไปเจรจากับซาอุไว้นะ เจ้าชายซาอุบอกเนี่ยเดี๋ยวท่านมาลงทุนสร้างคลังน้ำมันตรงนี้ได้เลย เวลามาส่งน้ำมันนะก็ไม่ต้องไปผ่านในไอ้มาเลเซียสิงคโปร์ไม่ต้องผ่านแล้ว นี่มาตรงเนี้ยท่านก็ใส่คลังน้ำมันเสร็จท่านก็ยิงผ่านท่อไปจูดไปชุมพรน่ะ แล้วก็ให้เรืออีกฝั่งหนึ่งก็มารับแล้วก็โดดขึ้น ท่านก็จะขายน้ำมันให้กับจีนส่งต่อเป็นพลังงานที่สามารถเรียกว่า ความค้าขายกันโอ้โห นะฮะ เนี่ยเขาแบบ อุตส่าห์ไปเจรจากันแล้วอ่ะ จะยกเลิกเลยเหรอ ที่ทำอย่างอื่นนะทำได้นะ ไอ้แจกเงินดิจิตอลเนี่ย500,000 ล้านเนี่ยนะครับนักการธนาคารต่างๆเขายังบอกเลยบอกมันไม่คุ้ม ทำไปนี่นะหวั่นประเทศชาติจะเสียโอกาสมากเลยนะ นะครับเสียดายเงินมากเลยนะหลายๆคนก็ทักก็ท้วงก็ติงกันมา ไอ้นโยบายดิจิตอลเนี่ย 10,000 บาทเนี่ย ยกเลิกเถอะนะครับยกเลิกเถอะสังคมให้อภัยดีกว่าดันทุลัง นะ นี่จะนำข้าวยังใช้ไม่หมดเลยเดี๋ยวจะเป็นหนี้อีกแล้วเนี่ย500,000 ล้านนี่ไม่ใช่น้อยนะฮะ เนี่ยไอ้สร้างแลนด์บริดจ์เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าให้ประเทศไทยได้เป็นแสนแสนล้านนะ สร้างเศรษฐกิจ ให้เติบโตได้เป็นแสนล้านหาเงินเข้าประเทศได้เป็นแสนล้านนะ มันคุ้มกว่านะดีกว่าเอาเงินไปแจกนะ ไปแจกก็แจกทีเดียวมันก็ หายไปกับ สายลมแสงแดด นะครับ หมื่นเดียวก็หายไปกับตาเผลอๆอาจจะใช้เป็นใช้ไม่เป็นกัน นะ อาจจะทุจริตกันอีกต่างหากอาจจะมีการตั้งโต๊ะรับเงินดิจิตอลกันอีกเพื่ออะไรเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินอีก อาจจะไม่ได้ โอ้โหวุ่นวายกันนะ นะครับอย่ายกเลิกเลยฮะแลนด์บริดจ์เนี่ยโครงการดีๆเนี่ยลุงตู่ก็ทำไว้เนี่ย นะ อนาคตแอดมินจะได้ไปเที่ยวแลนด์บริดจ์เนี่ยนะครับจะได้ไป นะ ต่อไปเขาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ โรงแรมธุรกิจต่างๆที่เที่ยวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย นะ ให้ชาวบ้านตรงนั้นเขาได้ร่ำรวยมั่งเถอะครับ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างธุรกิจต่อเนื่องมากมายไม่ว่าจะเป็นโรงแรมธุรกิจน้ำมันธุรกิจน้ำมันยางน้ำมันปาล์มอะไรพวกเนี้ย โอ้รับรองส่งออกค้าขายกันกระจุยอ่ะ นะ อย่ายกเลิกเลยครับท่านนะท่านสุริยะนะท่าน
จุฬาบอกว่าแลนบริดจ์ไม่ผ่านไม่คุ้มค่าลงทุน ตามที่มีคนพยายามจะปล่อยข่าว สร้างกระแสข่าวบอกว่าสภาพัฒน์ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำการศึกษาแล้วครับเรื่องการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ เชื่อมระหว่างฝั่งอ่าวไทยกับอันดามันเนี่ยวิจัยออกมาแล้วบอกว่าฟันธงเลย ไม่คุ้มค่าลงทุนไม่ควรทำผมก็มีโอกาสได้ไปเรียนหนังสืออยู่แถวนั้นหลายปีเหมือนกันนะฮะ ก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นจริงยังไง ก็เลยไปตามอ่านดูงานวิจัยตัวนี้ดูครับ ปรากฏว่าไปอ่านดูแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ฟันธงว่ามันเจ๊งนะครับ คุณต้องไม่ลืมนะครับว่าโครงการภาครัฐมันไม่ใช่โครงการเหมือนของบริษัทเอกชนที่จะทำเพื่อเอากำไรขาดทุน แต่บางอันเนี่ยมันเป็นการลงทุนเพื่อเป็นการให้บริการประชาชน เป็นการลงทุนเพื่ออนาคต การเดินบัญชีของรัฐบาลของทุกประเทศนะครับมันไม่มีการเดินบัญชีเพื่อเอากำไร ส่วนใหญ่แล้วเป็นการเดินบัญชีเพื่อขาดทุน เหมือนกับการแจกเบี้ยคนชราอย่างเงี้ยมันได้กำไรไหมแจกไปก็หมดครับ การลงทุนสร้างโรงเรียนเนี่ยมันได้กำไรด้วยเหรอครับ การลงทุนอาหารกลางวันให้เด็กเนี่ยคุณคิดว่าเป็นต้องเอากำไรเป็นเงินทองเหรอครับ แลนด์บริดจ์ก็เหมือนกัน มันไม่ใช่การลงทุนว่าลงทุนไป500,000 ล้านจะต้องคืนได้กลับคืนมา2 ล้านล้านมันไม่ใช่แบบนั้น แต่มันเป็นการซื้ออนาคตและสร้างงานสร้างรายได้ มันไม่ได้อาจจะไม่ได้รูปในของตัวเลขด้วย และผลวิจัยของสภาพัฒน์กับจุฬาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะพัฒนามันควรจะพัฒนาและมี4แนวทาง แนวทางที่1ก็คือพัฒนาเน้นไปที่ทางบก2คือขุดคลองคอดกะ3ระบบผสมผสานเขาเสนอด้วยว่าต่อไปต้องสร้างสนามบินระนองสนามบินชุมพรด้วยเห็นไหมครับเขาไม่ได้บอกเลยว่ามันขาดทุนแล้วห้ามทำนี่คือเห็นได้ชัดว่ามีความพยายามของคนที่ต้องการที่จะล้มโครงการนี้จริงๆไม่รู้ว่ารับใช้ใครรับใช้ต่างประเทศหรืออะไรถ้าสร้างขึ้นมายังไงก็ตามเทียบดูง่ายๆว่าถ้าเอาเงินไปแจกกันใช้คนละ10,000 บาท ไม่กี่เดือนก็เกลี้ยงครับแล้วเราก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาไม่ได้เหลือผลงานอะไรไว้แต่ถ้าไปลงทุน500,000 ล้านเหมือนกันทำแลนด์บริดจ์การขยับ มันเก็บไปได้อีกเรื่อยๆจะมีคนมีงานทำเท่าไหร่ครับไม่ใช่แค่ภาคใต้ครับพี่น้องทั้งประเทศไทยก็ได้ด้วยกันหมด เราจะเก็บเป็นการลงทุนระยะยาวมันเสียหายตรงไหนมีคนพยายามคิดว่าจะเอาเงินไปแจกกันกินกันใช้เล่นเที่ยวเล่น10,000 บาทมันไม่กี่วันก็เกลี้ยงแล้วเราจะไม่ได้อะไรขึ้นมาเงินก็สูญไป พี่น้องครับนี่คือมีความพยายามของคนที่ต้องการล้มแลนด์บริดจ์จริงๆ
สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็บอกว่าจำเป็นจะต้องยกเลิกนโยบายดังกล่าว เพราะไม่คิดว่าจะมีใครมาทำการลงทุน แล้วก็เสี่ยงต่อผลกระทบ นะครับใน เรื่องของธรรมชาติที่จะได้รับผลกระทบ ในการสร้างท่าเรือน้ำลึกแบบนี้ นะครับขณะเดียวกันก็มีการตีความบอกว่าสิ่งที่ ตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจทำแบบนี้ นะครับมีเจตนารมณ์เพื่อที่จะ ไม่ให้ราคาน้ำมันนั้นถูกลงและก็จะเอาเงิน นะไปใช้ กับโครงการที่เรียกว่าเงินดิจิทัลที่จะมีการแจกเงินถึง 5.6 แสนล้านบาท นะก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันนะว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ เรื่องของโครงการท่าเรือน้ำลึกที่อำเภอราชกูฏจังหวัดระนอง นะซึ่งส่วนใหญ่บริเวณนั้นก็เป็นพื้นที่ ประมงพื้นบ้านนะครับบริเวณอ่าวอ่างนะซึ่งการสร้างก็เตรียมเป็นท่าเรือน้ำลึกมีท่อ ส่ง นะฮะน้ำมัน มีถนนตัดเข้าไปนะมีรถไฟ รางคู่นะซึ่งเป็นการเชื่อมต่อระหว่าง อันดามันกับทางฝั่งอ่าวไทยนะครับบริเวณนั้นก็จะเป็นป่าชายเลน แล้วก็ป่าชายเลนบริเวณนั้นก็เตรียมที่จะมีการประกาศเป็นมรดกโลกอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็จะเชื่อมต่อมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก นะครับซึ่งจะส่งผลทำให้จังหวัดระนองเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นต่อปีเนี่ย เป็นอย่างน้อย 100,000 ล้านบาทถึง 200,000 ล้านบาท นะครับตอนนี้คนที่ศึกษาเรื่องนี้ก็เป็นสำนักงานขนส่งและการจราจรกำลังทำการศึกษาเรื่องนี้อยู่นะเรื่องความคุ้มได้คุ้มเสีย นะครับผมอธิบายหุ้นส่วนก่อนแล้วกันเรื่องลองแลนด์บริดจ์นี่คืออะไรมันมาจากคอคอดกระเดิม คอคอดกระเดิมเนี่ยมันสร้างไม่ได้ผมก็สนับสนุนมาตลอดแหละเรื่องคอคอดกระ นะหรือคลองไทยมันสร้างไม่ได้สร้างไม่ได้เพราะอะไรเพราะไทยไปมีสนธิสัญญากับออสเตรเลียตอนนั้นเราแพ้สงครามแพ้สงครามโลกครั้งที่2นะครับ คณะราษฎรนะก็ได้ไปการมีการไปลงนามว่าเราจะไม่ สร้างคลองไทย นะครับเพราะตอนนั้นอังกฤษดันออสเตรเลียเนี่ยให้มาเจรจากับไทยเพื่อ ไม่ให้เป็นประเทศสลาด ไม่ต้องจ่ายเงินค่า สินไหมทดแทนจากการพ่ายแพ้สงคราม ประเทศไทยตอนนั้นก็อยู่ในสภาวะจำยอม นะไปร่วมกับกลุ่มอักษะแต่สัมพันธมิตรมันชนะสงครามโลก ก็เลยไปลงนาม ว่าจะไม่มีการสร้าง คอคอดกระหรือคลองไทยทำให้โครงการเนี่ยผ่านสภาไปเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าถึงเวลาจะโหวตกันจริงๆก็มีคำสั่งว่า ล่มเพราะเรื่องสนธิสัญญาเรื่องนี้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น พลเอกประยุทธ์ก็เลยปรับกลยุทธ์ ใช้โครงการที่เรียกว่า Land Bridge ขึ้นมานะฮะก็มีพื้นที่ ที่อยู่บริเวณระนองกับชุมพร เป็นท่าเรือน้ำลึกเหมือนกัน แต่ไม่ต้องไปขุดคอคอดกระแต่เป็นท่าเรือน้ำลึกมีท่อน้ำมันซึ่งซาอุดิอาระเบียก็จะมาลงทุน ทำให้ราคาน้ำมันจะถูกลงนะครับ และสิ่งที่ตามมาก็คือว่า เราจะเป็นศูนย์กลางนะครับของท่าเรือสองฝั่งอันดามันอ่าวไทย มหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก เราก็จะได้ประโยชน์สิ่งนี้ นะครับซึ่งมันต้องใช้งบประมาณไม่ใช่5 แสนล้านนะ ใช้งบประมาณอยู่ 1.2 ล้านล้านบาท ในการลงทุนซึ่งจะต้องไป รถโชว์ไปขอให้ต่างชาติมาลงทุนอันหนึ่ง นะครับจริงๆแล้วเนี่ย การที่ให้ต่างชาติมาลงทุนไม่ยากเลยนะ ให้5ประเทศร่วมกันลงทุน จีนไทยสหรัฐอเมริกานะ สิงคโปร์อังกฤษ5ประเทศ เข้ามาทำการลงทุนไปร่วมทำการโรดโชว์ก็มีรัฐบาลดีๆก็ไปทำการเจรจา ถ้าเขาเชื่อถือนะ ก็ไปเจรจาขอมาร่วมลงทุน ร่วมกันแล้วก็มีซาอุดิอาระเบียมาร่วมลงทุนด้วยซาอุดิเขาพร้อมจะเอาน้ำมันมาแล้วก็เป็นให้ไทยเป็นฮับนะส่งแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะถ้าไทยเป็นฮับแบบนี้ สิงคโปร์ ก็จะกลายเป็นเมืองร้างทันทีเลยเพราะเป็นเกาะเล็กๆและอังกฤษไปลงทุนทำท่าเรือน้ำลึกไว้ ถ้าไปเชิญสิงคโปร์มาเชิญอังกฤษมาปัญหาความขัดแย้งมันจะไม่เกิดขึ้นและมันจะเกิด ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแต่ประเด็นที่คนกำลังเกลี้ยกล่อมกันไม่พอใจเกิดขึ้นเนี่ย เพราะว่าสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจยกเลิกโครงการนี้เอาละสมมติโครงการนี้มันจะเกิดขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้นราคาน้ำมันจะถูกลง นะครับพอราคาน้ำมันถูกลง คนที่เสียผลประโยชน์หรือบริษัทที่เสียผลประโยชน์มากที่สุดคือปตท.ปตท.จะเป็นผู้ค้าก็จริงแต่ปตท.เป็นรัฐวิสาหกิจ นะครับรัฐบาลถือหุ้น 51% ส่วนที่เหลือ 49% เป็นของเอกชนนะก็มี2ตระกูล นะที่เข้ามาเกี่ยวข้องบางคนก็ไปขุดคุยเบื้องหลังอ๋อมีตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจด้วยที่เข้ามาเขาก็ขุดคุยกันไปตามเรื่องนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ถือหุ้น49ราย นะ จะเสียผลประโยชน์ด้วยซึ่งบางส่วนก็มีการให้นอมินีทางฝรั่งก็เสียผลประโยชน์ด้วย นะครับบางคนก็เข้าใจว่าอ๋อต้องอาการเอาเงินเนี่ยไปแจกเงินดิจิตอลหรือเปล่าเงินส่วนนี้กับเงินดิจิตอลมันคนละส่วนกัน นะครับการยกเลิกแลนด์บริดจ์เนี่ยมันจะทำให้ราคาน้ำมันในประเทศมันต่ำลงต้นทุนจะต่ำลง แต่ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า ไทยจะกลายเป็นศูนย์กลาง ภาคใต้ก็จะเจริญเติบโต ตอนนี้ชุมพรระนองมันไม่ใช่เป็นการค้าขายเฉพาะพม่ากับไทยมันจะเป็นเรื่องของการค้าขายกันระหว่างประเทศไปละ นะเป็นโครงการระหว่างประเทศซึ่งเป็นผลดีมากกว่า มันอยู่ที่สติปัญญานะของรัฐบาลนะถ้าเขามีสติปัญญาเขาก็สามารถทำโครงการนี้ได้มีกำลังก็สามารถทำโครงการนี้ได้ เริ่มต้นมาก็ไปยกเลิกโครงการนะจะยกเลิกมาตรา44ไปยกเลิกแลนด์บริดจ์นะครับบางคนก็เอาเงินไปแจกเงินดิจิตอลหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนถึงชั้นความคิด ของ การเป็นผู้นำของรัฐบาลนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราจะอยู่อย่างจงรักอย่างภักดีเป็นใต้ฝ่าธุลีชีวิตยอมพลีให้องค์เหนือกล้าว มหาวชิราลงกรณ์ให้คงอยู่คู่ชาติไทยเราได้เป็นร่มเงาเหล่าพระศกนิกรเป็นพ่อของแผ่นดิน ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี เราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี
Kick.